สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับมาพบกับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเกมกระชับมิตรทีมชาตินะครับ ทีเด็ดของผมนัดวันชนะศรีจำปาครับ ชี้ไปที่คู่ใหญ่เลยดีกว่านะครับ เยอรมันพบกับอังกฤษนะครับ เป็นเกมอุ่นเครื่อง ก็ต้องบอกว่าไม่ full team ทั้งสองฝ่ายนะครับ หรือต่อให้ มีนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามเนี่ยก็คงใส่ไม่เต็มเหนียวอย่างแน่นอน เพราะว่าต้องเก็บไว้เล่นบอลลีกกันด้วยนะครับ เป็นเกมที่สูสีนะครับ อังกฤษเป็นทีมที่มีผลงานการเล่นช่วงหลังถือว่าดีนะครับ โดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว วันนี้ครับมองว่าแม้จะเป็นทีมเยือนอังกฤษจะไม่แพ้เยอรมันนะครับ ให้เชียร์อังกฤษครับ
สวัสดีครับ ยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านนะครับ ผมขอหลีกทางไปดูลีกรองของยุโรปดีกว่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลวันเต้สเปนนะครับเลกันเยสเปิดบ้านเจอเอลเช่นะครับเลกันเยสจ่าฝูงนะครับห้าสิบสามแต้มครับขณะที่เอลเช่นี่กลางตารางอันดับสิบเพิ่งจะมีสี่สิบสี่คะแนนนะครับแม้เอลเช่จะเป็นทีมที่เหนียวแน่นระดับหนึ่งนะครับแต่นี่คือการเจอกับหัวตารางแล้วนะครับประกอบกับสถิติเล่นในบ้านเลกันเยสสุดยอดมากนะครับห้าเกมหลังนี่ไม่แพ้ครับวันนี้นี่น่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะไปได้สบายๆเลยครับให้เชียร์ไปที่เลกันเยสนะครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านของผมชินชินภัทรไกรบำรุงนะครับไปดูที่ศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างออสเตรียเปิดบ้านพบกับอัลเบเนียนะครับสองทีมนี้เกรดบอลต้องยอมรับว่าต่างกันมากครับอัลเบเนียรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผลงานดีมากเป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยชนะเก้าเสมอหนึ่งนะครับเก็บไปนิวโหหลังจากฝูงส่วนอัลเบเนียเนี่ยจบเป็นอันดับสองนะครับเหนือเดนมาร์กอันดับสามอยู่สองคะแนนแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยออสเตรียดีกว่ามากครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยต่อเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นเชื่อว่าหนึ่งเมล็ดมีนะครับรอลุ้นเม็ดที่สองเพราะว่ากองหน้าของออสเตรียเนี่ยมาโกอานาโตวิชกำลังฟอร์มร้อนแรงกับสโต๊คครับวันนี้ต้องยิงได้แน่ๆเชียร์ไปเลยครับออสเตรีย
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันเสาร์นี้นะครับจะไปเน้นที่ศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับซึ่งเป็นคู่ระหว่างโปแลนด์พบกับฟินแลนด์นะครับโปแลนด์เลทเปิดออกมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งลบห้านะครับเกมคู่นี้นะครับโปแลนด์ค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะครับโปแลนด์กำลังเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสนะครับขณะที่ฟินแลนด์เองเกมนี้น่าจะมีการเอานักเตะดาวรุ่งลงสนามหลายคนนะครับเพื่อทีมเตรียมทีมสู้ศึกฟุตบอลโลกมากกว่าครับเกมนี้ไปเยือนด้วยและเป็นรองเยอะนะครับดูแล้วเกมนี้ผมยังดูว่าโปแลนด์เนี่ยน่าชนะเม็ดหนึ่งน่าจะมีลุ้นเม็ดที่สองเท่านั้นเองครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โปแลนด์ครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวผมเติมสิริวัฒน์วันนี้นะครับไปดูที่บอลอุ่นเครื่องที่ยุโรปนะครับฮังการีเจอโครเอเชียนะครับเรเปิดเป็นทีมเยือนโครเอเชียต่อราคาครึ่งลูกคู่นี้ให้อยู่รอฮังการีนะครับผมมองว่าฮังการีเป็นทีมที่ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมามากในช่วงหลังๆนะครับทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่ยูโรที่ฝรั่งเศสทั้งคู่แล้วด้วยผมมองว่าโครเอเชีย อาจจะเจองานยากนะครับในการบุกเยือนฮังการีมองแล้วมุมเสมอเปิดกว้างครับให้อยู่รอฮังการีดีกว่านี่คือห้าคู่นะครับของสเต็ปสร้างบ้านประจำวันเสาร์นี้พบใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน